สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทุกคนค่ะ ก็มาพบกับครูมะเหมี่ยวนะคะ ในรายวิชาชีววิทยานะคะสำหรับนักเรียนนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ในชั่วโมงที่แล้วนะลูกนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปนะคะ ในส่วนของการย่อยอาหารของสัตว์นะคะ ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ นอกจากที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ การย่อยอาหารของสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบ แบบไม่สมบูรณ์แล้วนะคะ นักเรียนก็ยังได้รู้อีกว่า ถ้าเราพิจารณานะคะ จากโครงสร้างในการย่อยอาหารของสัตว์เนี่ย จะทำให้เรานะคะ แบ่งสัตว์ได้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันลูก กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหารนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไป ซึ่งก็คือฟองน้ำนะคะ สอง ก็คือสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ อันนี้เรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนี่เองนะคะ ก็คือเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการย่อยอาหารของไฮดรา แมงกะพรุนนะคะ แล้วก็พลานาเรียด้วย ดังนั้นโลกสัตว์นะคะ จะมีระบบการย่อยอาหารแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ตามที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลย แล้ววันนี้ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงการย่อยอาหารของสัตว์นะคะ ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือการย่อยอาหารนะคะ ของสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ สัตว์นะคะ ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ ย้อนกลับไปพูดถึงคลิปที่แล้วนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ อะไรที่เป็นตัวบ่งบอกว่าสัตว์ชนิดนั้นมีระบบทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ คืออะไรลูกรู้ไหมคะ สิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าสัตว์ชนิดนั้นมีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ก็คือ เป็นสัตว์ที่มีช่องเปิดนะคะ เพียงช่องเดียว หรือว่าเป็นสัตว์ที่มีทางเข้าและทางออกของอาหารและกากอาหารเป็นช่องเดียวกัน ยกตัวอย่างก็คือไฮดรานั่นเองนะคะ ที่อาหารเข้ามาทางปาก แล้วก็กากอาหารก็ออกไปทางปากเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นระบบการย่อยอาหารแบบไม่สมบูรณ์ก็คือเป็นการย่อยอาหารที่มีช่องเปิดเพียงช่องเดียวที่ให้อาหารเข้าแล้วก็ให้กากอาหารออกนั่นเองค่ะ ทีนี้พอมาพูดถึงสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ นักเรียน นึกถึงสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง หรือว่านึกถึงสัตว์ชนิดใดบ้างที่นักเรียนคิดว่ามีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ นะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้ว่านักเรียนคิดว่ามีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ นี่เลยนะคะ หอยทาก ตั๊กแตน ปลา ไก่ แล้วก็กระต่าย นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้หรือว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์หรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยกันนะคะ จากโครงสร้างนะคะ หรือว่าภาพของตั๊กแตนกับกระต่ายเลยลูก นี่เลยค่ะ จากภาพนะคะที่เป็นโครงสร้างภายในนะคะ ของตั๊กแตนแล้วก็กระต่าย นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า จะมีลักษณะสำคัญนะคะ ที่ทำให้เห็นจากสัตว์กลุ่มนี้เลย ที่บ่งบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์นะคะ ก็คืออะไรลูก มีทางเดินอาหารหรือว่าช่องเปิดสองช่องนะคะ โดยที่ปลายด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นทางเข้าของอาหารที่เรียกว่าปากนั่นเอง แล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งค่ะ จะเป็นทางออกของกากอาหารหรือที่เรียกว่าทวารหนักนั่นเอง นักเรียนเห็นไหมลูกว่าสิ่งที่บ่งบอกว่า สัตว์ชนิดนั้นเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์หรือว่าไม่สมบูรณ์คืออะไร สิ่งที่เป็นตัวกำหนดว่าสัตว์ชนิดนั้นมีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็คือ ช่องเปิดนั่นเอง หรือว่าทางเดินอาหารนั่นเอง ถ้ามีช่องเปิดเพียงช่องเดียว อาหารเข้าและกากอาหารออกทางช่องเดียวกัน เรียกว่าระบบทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ แต่ถ้ามีช่องเปิดสองช่อง คืออาหารเข้าช่องหนึ่งก็คือปาก แล้วก็อาหารออกทางอีกช่องหนึ่งก็คือออกทางทวารหนัก นั่นแปลว่าสัตว์ชนิดนั้นเป็นสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบ สมบูรณ์นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือข้อกำหนดค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นักเรียนนะคะ ก็ได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งการย่อยอาหารของสัตว์สามกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหาร มาจนถึงสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์ แล้วก็สัตว์ที่มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ครบทั้งสามกลุ่มแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะให้นักเรียนลูกดูสรุปนะคะ ความแตกต่างหรือว่าความเหมือนลูกของการย่อยอาหารของสัตว์ทั้งสามกลุ่มนี้นะคะ โดยครูจะขึ้นภาพไว้ให้ แล้วหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนจดตามนะลูก ให้เรียนจดตามนะคะ ภาพน่าจะมีประมาณสามภาพด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นก็ส่งครูเหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับงานในวันนี้ก็คือจดตามนะคะ สรุปนะคะ การย่อยอาหารของสัตว์นั่นเอง โอเคไหมลูก ถ้าเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้ครูมาพบนักเรียนแค่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราก็จะมาได้เรียนรู้กันมากขึ้น ในส่วนที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ก็คือระบบการย่อยอาหารของ มนุษย์นั่นเอง จะเป็นอย่างไร ครูเชื่อว่านักเรียนอยากรู้แล้วว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีระบบการย่อยอาหารแบบไหน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ